สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 24 นะครับ 24 ธันวา 65 ครับผม มีไก่มาแนะนำครับ สายเลือดมหานครนะครับ น้ำหนักในประมาณ 24 ครับผม ยังจะโตได้อีกนะครับ เกิดเมื่อ 3 มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 20 ธันวาแล้ว 6 เดือนแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็แอดไลน์หรือโทรสอบถามได้นะครับ สายเลือดมหานคร ครับผม เพิ่งจับมาจากฝูงครับ เพิ่งจับมาแคะกะแคะครับ บ่คุ้นมือนะครับผม แคะครับ เริ่มรูปร่างหน้าตามันครับ เพิ่งจับมาขังซุ่ม 2-3 มื้อครับ กำลังสิสู้ไก่แหละครับผม กำลังสิไล่ตัวแม่แล้ว ก็เลยต้องจับมาขังไว้ ฝากติดตามนะครับเด้อ ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ